เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์โกวิทย์ พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรค พลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช ผมขอเรียนท่านประธานว่า รายงานการพิจารณาศึกษาของกรรมาธิการ เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้ศึกษาผลกระทบของประชาชนและกลุ่มชาติพันธุ์จากการบังคับใช้กฎหมาย ตามพระราชบัญญัติป่าชุมชน พระราชบัญญัติ สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติรวมทั้งมาตรการทวงคืนผืนป่านั้น ก็ขอชมเชยกรรมาธิการที่ได้ศึกษาและก็มีข้อสังเกตที่ดีๆเพื่อให้กลุ่มชาติพันธุ์ได้ และประชาชนได้มีโอกาส มีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้น ที่ผมพูดต่อท่านประธานอย่างนี้ผมพูดด้วยความเห็นใจ พี่น้องประชาชนและกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ต้องถูกผลกระทบจาก พระบัญญัติดังกล่าว อย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์ต่อ การศึกษาครั้งนี้ ผมมีข้อสังเกตและก็ อาจจะถามกรรมาธิการบ้างเพื่อให้ เกิดความเข้าใจ และทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผมมี 2-3 ประเด็นครับท่านประธาน ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า มันมีเรื่องของ ในหน้า 16 ครับท่านประธาน คือ ผมมีความรู้สึกเรื่องของการทวงคืนผืนป่า ของรัฐบาลตามคำสั่งคสช.เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเวลาพูดเรื่องการทวงคืนผืนป่าเนี่ยมันต้องชัดเจน ว่าทวงใครอย่างไร ซึ่งผมคิดว่ารายงานต้องทำให้ชัดเจนด้วยว่าการ พูดเรื่องการปราบปรามหยุดยั้งบุกรุกการทำลายทรัพยากรป่าไม้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ผมอยากจะเรียน กรณีการปราบปรามหยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่า มันต้องแยกแยะระหว่าง การบุกรุกในกรณีที่ประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ใน เขตป่าที่เขาได้ทำมาหากินแต่ดั้งเดิม มีชีวิตหล่อเลี้ยงตนเองอยู่ได้ เพราะคำว่าบุกรุกทำลายป่า คือใครอะไรอย่างไรเนี่ยผมอยากให้ การมาธิการได้เพิ่มเติมให้ชัดเจน มิฉะนั้นมันแยกไม่ออกว่า บางทีคนบุกรุกทำลายป่าก็มี ซึ่งอาจไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์หรือประชาชนที่อาศัยอยู่แต่ดั้งเดิมเขาทำมาหากินโดยถูกต้อง นั่นคือประเด็นที่หนึ่งอยากเสนอไว้นะครับ ในประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่า ในคดีบุกรุก ตามเอกสารหน้า 23 เนี่ยมีประมาณ 13,713 คนเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะ ทางการมาธิการอาจจะอธิบายหรือแยกแยะว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ย มันจะทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นต่อคดี ที่เกิดขึ้น อันนั้นคือประเด็นที่สอง แต่ผมเห็นด้วยกับกรรมาธิการหลายเรื่องในหน้า 23 ที่เขียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เสนอให้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย ได้สำรวจการถือครองที่ดินของประชาชน ที่อาศัยอยู่ใน เขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ อาจจะตกหล่นหรือว่าผิดพลาด ที่ประชาชนอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วม ตรงนี้มีการยกตัวอย่างอยู่สักสองที่คือที่ จังหวัดพังงาและที่จังหวัดเพชรบุรี ผมจึงอยากจะเรียนฐานกรรมาธิการว่ามันมีสองที่แค่นั้นหรือฉันใช้คำว่าเป็นต้น แต่ผมคิดว่าเพื่อความละเอียดและให้ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยอาจจะต้องละเอียดและก็บอกให้ชัดว่ามีที่ใดบ้างอันนี้ก็เรียนถามท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการด้วย ในข้อที่ หนึ่งที่ท่านเขียนไว้นะครับ ในประเด็นต่อมา อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับในข้อที่4ที่มีการ เรียกร้องให้กรมอุทยานนะครับ ควรเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่เขตป่า ที่ได้รับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นเช่นถนนไฟฟ้า น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยผมเสนอนิดเดียวท่านประธานว่า ควรที่จะกำหนดว่ามีที่ใดบ้างผมว่าการเสนอกว้างอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้การ กรมอุทยานหรือหน่วยที่เกี่ยวข้องไปพัฒนาเนี่ยยังมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าได้เพิ่มเติมข้อมูล สำรวจใส่ไว้มีที่ไหนบ้างอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าหน่วยงานที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนกลุ่ม ที่ยังมีปัญหาเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยมันจะได้ถูกต้องตรงประเด็น อันนี้เป็นข้อเสนอแนะผมในข้อที่4ก็อยากเรียนถามกรรมาธิการด้วย ผมจึงเรียนทั้งถามและข้อเสนอแนะต่อท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการแล้วก็เห็นด้วยในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่ท่านได้เสนอต่อประชาชนและกลุ่มชาติพันธุ์ขอบคุณท่านประธานครับ